สบายดีทุกคนสบายดีกับบรรยากาศอยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวของเมืองมรดกโลกสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมนั่นก็คือตาดกวางซีนั่นเองเนาะ บรรยากาศตอนนี้เนาะเป็นภาพบรรยากาศล่าสุดเนาะที่ข้าพเจ้าได้เดินทางมาหลวงพระบางครั้งนี้ในรอบหลายเดือนเนาะที่บ่ได้มาสถานที่ดังกล่าวนี่อยากว่าที่ข้าพเจ้าจื่อความได้เนาะจื่อได้ว่าข้าพเจ้ามาตาดกวางซีครั้งล่าสุดก็จะแม่นตอนที่มีการเปิดเส้นทางรถไฟใหม่ๆเนาะ หนึ่งปีเลยได้เนาะแต่ว่าเที่ยวมาหลวงพระบางเที่ยวมาดุเนาะแต่บ่ได้มาตาดกวางซีมาในระยะนี้ทุกคนก็จะเห็นภาพบรรยากาศประมาณนี้เนาะน้ำ ที่ตกลงมาก็ค่อนข้างว่าจะบ่หลายละเพราะว่าปัจจุบันนี้มันก็เป็นฤดูแล้ง ถ้าจะให้สวยงามน้ำหลายที่มีอายเนาะเวลา น้ำตกลงมาแล้วมีกลิ่นอายมีอายหมอกเนาะก็จะแม่นช่วงเดือน ตุลาเนาะปลายฝนนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่านักท่องเที่ยว ค่อนข้างว่าจะหลาย นักท่องเที่ยวหลายเนาะที่เดินทางมาเที่ยวสถานที่ดังกล่าวนี่ รวมถึงหลายๆจุดหลายๆบอนเนาะอันนี้ก็คือให้ทุกท่านได้เห็นเนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาทุกท่านไปเบิ่งอีก อ่าเป็นการไล่เลียงลงไปเนาะนับตั้งแต่จุดนี้ไปจน อ่าฮอดทางด้านลุ่มทางเข้าเนาะว่าเป็นอะไรเพราะว่าข้าพเจ้าอยากให้ทุกท่านได้เห็นภาพบรรยากาศ อ่าในเรื่องของจุดสถานที่ท่องเที่ยวอ่าจุดที่เป็นไฮไลท์ก่อนเนาะแล้วก็จึงไปเบิ่งจุดทางท้ายนั่นเอง นี่ทุกคนส่วนทางด้านถึงเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มีการปรับปรุงอ่ามีการบูรณะแต่จุดต่างๆเนาะให้มันมีความสวยงามแล้วก็ ให้สิ่งอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวนะที่เดินทางเข้ามาเที่ยวนั่นเองเพิ่นก็จะมีสร้างขัวทางด้านลุ่มในจุดนี้หั่น ทางด้านลุ่มเนาะให้เวลาเราลงมาถ่ายรูปมายางเบิ่งป่าได้เนาะน้ำใสๆเนาะทุกคน นี่นะยางทางด้านลุ่มขวางด้านลุ่มก็ยางโค้งไปทางด้านข้างคนได้เนาะ ใส่แบบจนเห็นตกป่าเลยเนาะ เขาสามารถอ่าลิ่นน้ำลงลิ่นน้ำได้เนาะแต่ว่าอยู่ทางด้านลุ่มพุ่นที่ข้าพเจ้าสังเกตเห็นนักท่องเที่ยวเนาะที่มานี่จะมีนักท่องเที่ยวที่เพิ่นเดินทางมาตั้งแต่ทาง อ่านักท่องเที่ยวประเทศไทยอ่าทางตัวบ้านของเรานี่เองทางใกล้ของเจ้าของเรานี่เนาะเพิ่นก็มาดูมาประจำบ่ว่าแต่หลวงพระบางอยู่แต่สถานที่เพิ่นก็มาเที่ยวคือกันเพิ่นก็เดินทางมาเที่ยวความสวยงามของบ้านเราแล้วจากนั้นก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งเกาหลีจีนเวียดนาม กัมพูชาเนาะที่ข้าพเจ้าสัมผัสได้ที่นับตั้งแต่ลงมาฮอดหลวงพระบางแล้วก็มาเห็น แต่ละจุดนี่เต็มเลยอันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศที่ข้าพเจ้าจะเก็บให้ทุกท่านได้รับชมกันก็คืออยู่ที่ตาดกวางซีเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเลาะเบิ่งเนาะในปัจจุบันนี้การเปลี่ยนแปลงไปหมายถึงการอัปเดตของการเบิ่งภาพบรรยากาศโดยรวมในตอนนี้ จุดนี้ตอนนั้นห่างกับตอนที่มาเนาะเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดเป็นศาลา แต่ว่าปัจจุบันนี้เฮ็ดเป็นศาลาแล้วก็เฮ็ดเป็นทางย่างให้เฮาขึ้นไปทางนั้นเทิงพุ่นเนาะ แต่ว่าสำหรับทางที่เฮาจะขึ้นมาทางจุดอันเทิงของอ่าน้ำตกตาดนี่มันจะมาด้วยสองทางเนาะก็คือเฮาย่างซื่อขึ้นซื่อมาเลย นับแต่เฮาเข้าประตูมาแล้วก็ย่างขึ้นซื่อมาทางด้านนี้ หรือว่าจะมีรถกอล์ฟมาส่ง หรือว่าเขาจะย่างขึ้นมาตามสายน้ำนี้เลยก็ได้ หลายเนาะหลายนะเดี๋ยวว่าเพิ่นจะมีห้างเป็นห้าง อาหารห้างคาเฟ่เนาะอยู่ปัจจุบันนี้ นี่ที่ว่าอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงไปเนาะที่จะพาทุกคนมาเบิ่ง ให้ทุกท่านเนาะที่ตามนำคลิปวิดีโอของข้าพเจ้านี้ไปแต่อาจจะยาวนิดหน่อยหนึ่งเนาะก็อาจจะพาทุกท่านค่อยๆเลาะค่อยๆเบิ่งไปแต่ละจุดแต่ละบอน จุดเด่นของน้ำตกตาดกวางซีนี่ที่เป็นมนต์เสน่ห์ก็คือจะเป็นน้ำที่ ใสสะอาดเย็นมีสามอย่างใสสะอาดเย็นจนเห็นเป็นสีเขียวมรกตพุ่นแหละ มันจะมีเป็นลักษณะเป็นขั้นๆลงไป ทางนั้นจะเป็นลักษณะเป็นคล้ายคือกับ ไร่นา ท่องเที่ยว อันนี้ห้างคาเฟ่ แต่บัดเฮาย่างลงนี่แป๊บเดียวฮอดได้ดิ
แม่นเด้
บ่คือตอนเฮาขึ้นมา
ฮอดคาเฟ่แล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อเป็นใกล้ก็แนะนำ
โอ้ยบ่แงะ
เป็นใกล้ก็แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว
ยอมแล้ว
มากับเจ้าถิ่นเนาะ อันนี้เนาะอันนี้จะเป็น
เจ้าถิ่นที่บ่แม่นเจ้าถิ่นติคนที่พาขี่รถมาบ่แม่นเจ้าถิ่น
อันนี้จะเป็นคาเฟ่เนาะแต่ว่าเพิ่นสร้างมาใหม่ตอนข้าพเจ้ามาตอนนั้นเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดแล้วเนาะแต่ว่าปัจจุบันได้เฮ็ดแล้วแล้วอันนี้ก็จะเป็นรายการอาหารเนาะเรียกราคา อาหารประมาณนี้เนาะผู้ใดที่อยากกินข้าวมาเลาะก็มาพักมันอยู่นี่ได้เนาะนี่ จุดนี้ นี่จุดนี้ ที่ เบิ่งแล้วมันก็คล้ายๆคือกันครับจะเป็นเห็ดหลินจือเนาะเห็ดอ่า เห็ดดอกเห็ดเนาะทุกคนจุดนี้ แต่ว่ามาตอนที่น้ำหลายหั่นมันจะงามมันจะตอกอ่าตอกเขาถึงไปเนาะมันจะไหลลงครับตรงลุมลงไปทุกคน ก็มาช่วงนี้ก็ ยังงามอยู่เนาะแต่ว่าน้ำก็ที่อยู่ในระดับนี้ตลอดปีเลยแหละ น้ำนี่ เย็น ได้ยินเนาะทุกคน ได้ยินเสียงน้ำจุดนี้ เอาแม่
อยากโดดเด้
เอาสักบาทแม่จะโดดก็ได้
เย็นดีนะ โอ้ละอองน้ำฮอดเย็นดี
มัน เหมาะ อ่า เขาแบบว่าไม่เมื่อยเนาะไม่เมื่อยแล้วเขาก็มาสูดอายเกี่ยวอากาศแต่ว่าจุดนี้หั่นมันจะเย็น มันจะเย็นได้กลิ่นอายของมัน อายของน้ำเนาะกระทบขึ้นมาแล้วเขาจะให้ความเย็น จุดนี้อันนี้ก็คือเป็นของธรรมชาติเนาะบ่แม่นว่าเป็นน้ำตกตาดที่มีคนมาสร้างมาปั้นแต่งขึ้นเนาะมันเป็นธรรมชาติอีหลีเลยแหละเป็นน้ำตกตาดที่ได้รางวัลเขาเด้น้ำตกตาดกวางซีนี่อยู่หลวงพระบางนี่ถึงขั้นว่าได้รับรางวัล
อยู่ล่าง
และสถานที่หลายๆสถานที่อยู่ในบ้านเฮา อ่าในปีกายนี้หาปีนี้เพิ่นก็มีการประกาศรางวัลของอ่าอาเซียนอย่างประมาณนี้เลยเนาะอ่าเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหั่นนะ ลาวเขาก็ได้รับหลายรางวัลคือกันเนาะรวมถึงแบบท่องเที่ยวแบบเชิงวัฒนธรรม ท่องเที่ยวแบบเชิงธรรมชาติ ว่าจังซี่ ส่วนใหญ่ก็จะได้แมนทั้งหลวงพระบางจะได้หลายรางวัลกว่าหลายๆจุด นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งถ่ายรูป ภาพล่าสุดมันจะเป็นขั้นเป็นขั้นในจุดนี้ จุดนี้จะงามเลย จุดนี้จะงามเลยเหมาะแก่การเฮามาถ่ายรูป งามงามจุดนี้ อ่าจะไล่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 ลงมา สวยงามหลาย <coughs> โอ้แขกลงลิ่นน้ำ ทางด้านลุ่มพี่เนาะ อากาศเย็น ลงลิ้นนี่บ่เย็นล่านี่ บางคนนี่สะบั้นก็มีพูดได้ อ่ะเอาไปย่างชมบรรยากาศต่อ นี่แหละมันเย็นก็ย้อนว่ามีต้นไม้ใหญ่หลายเนาะเป็นสิ่งที่เพิ่นอนุรักษ์เอาไว้แล้วก็จะมีเห็นเป็น ป้ายเนาะค่ะว่าเขาลงมาทางด้านลุ่มนี่เพิ่นก็จะบอกเอ่อเรื่องสัตว์ชนิดป่าอื่นๆที่อยู่ในนี้เป็นการอนุรักษ์ ที่เราจะพบเห็นกัน ทุกเส้นทาง ทุกสายเนาะเพิ่นก็จะเขียนบอกชื่อต้นไม้แล้วก็บอกสัตว์ที่ไหนนี่เฮามาในช่วงนี้ก็จะได้ยินเป็นจักจั่น จักจั่นฮ้องจักจั่นจักจั่นเนาะ เคยกินอยู่ตีจักจั่น
เฮ้ย
คิดว่าบ่เคยกินจักจั่น
ชอบแกมเหล้า
อ๋อ แก้มเหล้าอันนี้ก็ได้อันหนึ่งเลยได้แก้มเหล้าแมลง อ๋อต้นไม้ต้นนี้ ชื่อว่าแนวใดวะ ต้นใหญ่แท้ ต้นไฮ ย้อนวันพิเศษนะเป็นต้นไม้ชนิดที่มีขนาดใหญ่และพบเห็นอยู่ตามป่าอ่าตามป่าไม้ ใหญ่อีหลีเลย
ที่แตกต่าง
คอยเด้อ กลางคืนคือสิว่าเวขนาดเนาะแบบบ่มีคนมาเลยสิ มันจะเพียนได้ยินได้ยินแต่เสียงน้ำตกได้ยินแต่เสียงอัน
เงียบเนาะ
อ่า อันนกเขียนมันสัตว์ป่าก็คือสิ
อยากอยู่บนนี้ด้นที่ อยากอยู่บนนี้ด้นที่สุด
อ่ะอยู่ก็อยู่
เพราะวิวมันงาม
งามวันนี้ก็อยู่
งาม
เนาะงามนะวัน สวยงามแต่ว่าเขาก็สามารถลงลิ้นลงอะไรได้เนาะเพิ่นก็ น่าจะลิ้นได้หั่นแหละเนาะทุกคนแขกเพิ่นจึงลงเนาะ ก็เป็นบอนให้สำหรับ ที่เพิ่น ลงอาบน้ำลิ้นน้ำจุดนี้ ถ้าคักแท้แบบสัมผัสธรรมชาติที่แท้จริงแบบสวยงามทั้งต้นไม้ใบหญ้านี่จะแม่นเป็นช่วง หน้าฝน ฤดูฝนอ่าฤดูฝนพูดเลยแล้วก็เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวถ้าว่าเป็นช่วงที่ฝนตกแท้ๆเนาะฝนตกแท้ๆก็จะ น้ำมันก็จะขุ่นแต่มันก็บ่ถึงขั้นขุ่นแท้ขุ่นว่าดอกเนาะเพราะว่าในเขตนี้ ไม่หยังวะ
ต้องไปไหม
แต่ว่าบรรยากาศอยู่นี่มันคล้ายคือกับฝนสิตกเนาะ มันจะเป็นครึ้มๆเป็นไรด้วย แต่ว่าเขาออกออกจากจุดนี้ไปบรรยากาศดีแบบหนึ่งเลย แต่ว่าตอนที่อ่าน
เอาสถานที่แห้งอยู่บรรยากาศเปลี่ยนเลย
เออ ตอนที่อ่านขี่รถเข้ามาใกล้ใกล้สิเข้ามาฮอดอ่าตาดกวางซีนี่เท่าไหร่เนาะมันก็จะรู้สึกว่าจะมี ความเปลี่ยนที่ ได้กินอายเย็นๆเนาะแล้วก็ได้ยินเสียงน้ำตกได้เห็นมืดมัวๆเข้ามาหน่อยนึงแต่แตกต่าง
ต้องเลี้ยงมาเกลือมัน
ฮะ
ยักเลี้ยงมาเกลือปลาเนาะเขาน่าจะ
บ่ได้ติอนุรักษ์ติ
บ่ยักอย่าเกลือนะ
อ๋อ
แบบสีของอาหารแต่ว่ามันมันอาจจะมีกลิ่นคาวเนาะ มันเอาเกลือมันนะยักมันมันเป็นน้ำธรรมชาติเลย
ที่ได้มันหากินหมากไม้แถว
แม่น หากินตามธรรมชาตินี่ นะ
อ่ะต่อต่อต่อไก่ว่าจังได
ยอมละ
ไก่อันส่วนตัวนี่ก็ยอมแล้วนะทุกคน มื้อนี้มากับไก่ส่วนตัว บ่แม่นไก่ดอกนะเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นพาเที่ยว ว้าวว้าว
ทีมที่บุกเหมือนอีหยัง
ว้าต้นไม้ตัวนี้ ใหญ่อีหลี ใหญ่กว่าต้นไม้ที่เรามาของกี้นี่เนี่ยในนี่ก็คือธรรมชาติโอ้ยมเย็น
คนก็ยังมาเนาะ โอ้เสียงอยู่ช่วงนี้แฮ่งหลายอีกคน
ต้องอ่าอันนั้นหน่อยหนึ่งเด้อทุกคนถ้าว่าเขาจะมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นสถานที่ยอดฮิตแบบนี้ทุกคน ต้องเผื่อเอาไว้หน่อยหนึ่งเขาต้องอ่านเผื่อก็คือเพื่อในจุดนี้ที่ข้าพเจ้าหมายถึงว่า อ่าคนที่เพิ่นมาเที่ยวหลายฮะเนาะหมายความว่าแขกคนจะมาหลายแล้วเขาอยากจะได้ของความเป็นส่วนตัวบ่อยากจะได้อ่าแบบว่าความเงียบหรือความสงบอย่างสี่จะยากหน่อยๆหนึ่งเนาะเพราะว่ามันมีคนเพิ่นมาหลายนั่นเองนะทุกคนแต่ว่าจุดที่เป็นขายเครื่องที่ระลึกเนาะจุดที่ขายอาหารทางด้านลุ่มนะทุกคนป๊อแบบคนมาเต็มมาหลายแล้วแหละเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่งทางโซนทางด้านลุ่มจุดนี้นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งต้นไม้พิเศษนะของท้าวบุญมีท้าวบุญมีแมนผู้จัดการสวนสาธารณะเราเติบใหญ่อยู่ที่บ้านแห่งนี้และเรามีความภาคภูมิใจเป็นชื่อต้นต้นไม้ใหญ่แล้วก็เป็นมนต์เสน่ห์อันนึงนะเป็นการเล่าประวัติของต้นไม้แต่ละต้นแล้วก็เป็นการเล่าเรื่องราวเป็นสตอรี่เลยเนาะให้ได้เฮาได้เวลาเฮาย่างไปแต่ละบ่อนเฮาก็ได้อ่านได้มีจุดนี้คือกันถ้าว่ามาตอนนั้นฤดูฝนตอนที่ข้าพเจ้ามาตอนนั้นรู้สึกว่ามันจะงามกว่าเนาะมันจะเป็นลักษณะคือเป็นมรกตก้อนหินจังซี่ก็เป็นสีขาวแล้วน้ำไหลออกลงมาค่อนข้างว่าจะหลายหลายจะสวยงามงามกว่าอ่าสภาพบรรยากาศตอนนี้เนาะ
เป็นประเทศเป็นเด่นในการนี้
แต่ว่าลิ้นได้เนาะลงลิ้นได้เนาะแต่ว่าต้องระวังมือระวังเบิ่ง
ทำนี้ก็
รุ่นเป็นรุ่นนะรุ่นน้ำมันผู้เดียวที่เพิ่นสิโดดอ่าเป็นการวัดความกล้าตัวเองเนาะโอ้เรียบร้อย
นี่คือที่กระดอก
เวียง จัดการดูจักบาทดู
โอ้อยากโดดโซ่เดี๋ยวเนาะอยากโดดโซ่
โซดู โซทานผู้ชมดูคอยเชื่อเจ้าอยู่นะ
<laughs> จะเสียพิษคนแล้วแต่
คอยเชื่อเจ้าอยู่นะหลายเลยบางมือก็หลายกว่านี้เนาะ
แม่น
บางมือก็หลายกว่านี้บางมือก็น้อยขึ้นกับนั่นแหละถ้าว่าเออข่อยได้เคยมาแล้วข่อยก็บ่มาข่อยยังบ่มาข่อยก็มาประมาณนั้นแหละเนาะทุกคนก็มีช่วงคนน้อยคนหลายนี่ก็จะมีเป็นศาลามีบ่อนนั่งให้เราได้กินข้าวได้ที่จะได้เนาะก็มีทั้งภายในกับต่างประเทศนั่นแหละเนาะทุกคนสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เอาจักบาทดูให้ค่อยเชื่อดู แปลจักบาทดู ตาย คือฝนจะตกเนาะ
เนี่ย
อากาศบรรยากาศคล้ายคือฝนกับอ่าฝนจะตก มีฟ้าลมมาแล้ว แต่ว่าเขาออกออกจากจุดนี้ไปพัดแดดได้นี่ ทางนั้นลุมพี่ก็มีอีกเนาะนี่มันจะเป็นลักษณะเป็นพัก แล้วก็เป็นขั้นเป็นขั้นลงไปจังซี่นะ นี่ก็มีความยาวของน้ำตกตาดนี่แหละเนาะก็คือจะเป็นสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนอยากจะมาแล้วมันจะเกิดเป็นสถานที่ยอดฮิตของหลวงพระบางเลยเนาะเป็นจุดไฮไลท์ของหลวงพระบางเลยนอกจากเอาเที่ยวอยู่ในตัวเมืองก็จะแม่นตาดกวางซีนี่แหละ แต่จะบ่มีแต่เฉพาะจุดนี้เนาะอ่าสถานที่ท่องเที่ยวในหลวงพระบางก็มีหลายหลายทุกคน เที่ยวทางธรรมชาติเที่ยวทางวัฒนธรรมเที่ยวทางเรื่องของ อ่าที่เป็น จุดสีไม้ลายมือของประชาชนเนาะผลิตสินค้าอย่างโอท็อปมาขายเนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าจะพามีเวลาทันจะพาทุกคนไปเบิ่งการผลิตภัณฑ์เนาะที่เป็นเฮ็ดด้วยตัวเองเนาะส่งขายนั่นเองเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ่ง จุดนี้ก็ยังตอนนั้นข้าพเจ้ามาปีกายนี่ก็ยังสามารถย่างข้ามไปได้ถ่ายรูปได้เนาะ จุดนี้มันจะมีขวาให้เอาอันข้ามไปถ่ายรูปได้แต่ว่า มาชุดนี้หันขวาหันนะขาดแล้วนะขวา
啊，绝对是啊。
ข้ามไปบ่ได้แล้วนะตอนนั้นยังข้ามไปได้อยู่ข้ามไปถ่ายรูปได้อยู่ ตอนนี้ไปบ่ได้แล้ว อ๋อหลาย เป็นสายเลยเนาะ ใส่ใส่กิน ก็พูดถึงขั้นว่าฮ้อนมันก็เป็นแบบเย็นๆ ก็ดีอยู่ ไป เบิ่งจุดใหม่ ไล่ลงเนาะบัดนี้ไปเบิ่งกันบอลที่ข้าพเจ้าว่า อ่าจุดที่มันเป็นไฮไลท์อีกบอลหนึ่งก็คือบอลที่เขาขายเครื่องมันจะเป็นลักษณะคือสองข้างทางอ่าสองฝั่งทางเนาะเขาเจ้าขายเครื่องแล้วมันจะมีห้างจุ่มๆกันอยู่แล้วมันจะมีแขก ยางเต็มเลยนะมันเหมือนเบิ่นบรรยากาศอันที่แปลกๆที่บุคิดว่าถามว่าเขาเขาถ่ายรูปหรือว่าเขาถ่ายวิดีโอแล้วเขาบอนบอกนะว่าอยู่ตาดกวางซีนะมันเบิ่งแล้วก็คิดว่ามันอาจจะบ่แม่นอยู่อันบ้านเฮาเนาะ มันจะพาทุกคนลงไปเบิ่ง อืม ขอโทษทุกคน อ่าน้ำอัดลมตี ขึ้น สมัครเลย
กำลังมาอีกบักหลายเนาะ
อีกบ่พอเท่าใดอาทิตย์เนาะก็จะเบิดเดือนนี้เบิดเดือนมีนาเข้าสู่เมษาก็จะเป็นช่วงเทศกาลบุญใหญ่ของบ้านเราก็คือ เป็นบุญปีใหม่ลาวนะแต่ว่าอยู่ทางหลวงพระบางนี่เพิ่นจัดใหญ่เลย จัดใหญ่ก็กว่า อ่าจุดแขวงอื่นเนาะถ้าว่าเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของความสวยงามประเพณีนี่หลวงพระบางนี่ยืนหนึ่งเนาะเลยเฮ็ดให้ปัจจุบันนี้การจองปี้ ยนต์ มาบินการจองปี้รถไฟ อ่าจองปี้ จองเฮือนพักต่างๆของแฮมนะอยู่ในหลวงพระบางนี่มันเต็ม เต็มตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมีนาแล้วเนาะการจองเฮือนพักต่างๆแม่นอยู่หลวงพระบางนี่ ค่อนข้างว่าจะเต็มแล้วในเขตในตัวเมืองหรือว่าอาจจะแม่นอยู่ในเขต อ่าทางด้านนอก ทางด้านนอกก็อาจจะยังมีอยู่ แต่ในฮอดตอนนั้นมาข้าพเจ้าก็จะมาคือกันเนาะปีนี้ จุดนี้เป็นเขตอนุรักษ์หมีนี่นี่นะ ไปไปเบิ่ง อ๋อคือมีน้ำวะ น้ำมาได้ใส่ เวียงน้ำมาได้ใส่เวียง อ๋อคือตกจุดเดียว เขตอนุรักษ์หมี อนุรักษ์หมีไปใส่แล้ว น่าจะไม่นอนอยู่เทิงพอดีบอก
ฮะ
หมีนะ
มันไฟนอนอยู่ผมบ่
บนอยู่เปลี่ยนวะ
มันมีตี
อันนี้เปลี่ยนนะมันคือเป็นนักสีหนักๆคือสีสบายแท้ บอกมาฮับแขกนะเว้ยแขกมานี่ แขกมางานบอกมาฮับแขกเซ้ยนอนเซ้ยเนาะ น้ำหนักว่ะ เจ้าเจ้าเขาเดี๋ยวกิน
ขึ้นมาก่อน
เฮ้ย มันเขาจะไล่เท่าไหร่วะ
นี่ห้าสิบห้าสิบห้าห้าสิบสี่โอ้เบิ่งไปจะไปนี่
ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ เท่าไหร่ หกสิบ น้อยแน่นเนาะ
นี่มีอยู่เท่งคุณนี่ดู
มันมีวะ เข้ากรงปะ
มีดำบ่
มีดำ มีดำโอ้มีดำนี่บ่ซื้อดีมานี่บ่บ่เครื่องใจตี
<laughs> อยากจำใจอยู่
<laughs> เสีย โอ้เสียหัวนะ นอนสบาย แขกมาก็บ่สนใจแขกเนาะบ่ฮับแขกเลย
มันก็ลิ้นอีหลีบ่กง
นะ น่าจะย่านนั่นแหละมา มัด ก็ต้องได้เฮ็ดแบบนี้เอาไว้เฮ็ดแบบใด เสียวย่านหลุดออกมานี่ห้วย บ่จะว่า เข้าบ่เข้ากรงบ่ เข้ากรงวะถ่ายบ่รูปนะ ถ่ายโอ้อยากเข้ากรง หมีอาบน้ำ อาบน้ำให้หมี
อาบน้ำ
หมีอาบน้ำอาบบ่เป็นเนาะหมีตีซี่ก็ได้เนาะ
พวกนี้มันขี้คร้านอาบน้ำนี่แปลง
ขี้คร้าน จะได้จับมาอาบน้ำให้
เออ ขี้คร้านอาบน้ำนะพวกนี้
เลี้ยงเลี้ยงเฮ็ดคือมันแม่นี่ เฮ็ดคือท่าหมี โอเค โอ้ย ไกลข่อยนี่เนาะบอกอย่างเฮ็ดเบิด <laughs> ใกล้กับนักท่องเที่ยว อันนี้มักบานให้หมีลิ้นที่นี่ นั่นแหละใส่ไว้ให้หมีลิ้น โอ้ อันนี้หัวหมี
มีโคโล
โคโลอ่ะ
มีขั้วโลก
หัวกะโหลก
มีดำอาซี อืมเหมย
เหมยมีเหมยตัวหัวกะโหลกน้อยกว่านั้นสอง
มีโคโลกใหญ่กว่าเนาะ
สองอันนี้ มันมีทั้งภาษาอังกฤษภาษา ลาวเนาะ จุดที่ขายเครื่องอนุรักษ์ สินค้าเอ่อที่ระลึกเนาะจุดนี้ ไป ย่างออก หรือว่ามันสิตกแค่หรือตกลิ้นวะ
สา โชคดีบ่จักอ่ะ
แต่ว่าอากาศนี่ก็คล้ายๆคืออยู่ด้วยนี่ แขกกำลังมาติ๊กๆเนาะ แต่ว่าอะไรนะไม่เป็นมือพักมือพรเนี่ยอีกบ่พอเท่าใดก็วันก็จะเป็นเข้าสู่ช่วง พักเพาะอันมือพักยาวเนาะในบ้านเฮา โอ้ข่อยคิดว่าเป็นอันกระดาษเนาะที่ให้เป็นเหล็ก นี่เพิ่งกับปรับปรุงใหม่เนาะกลับมา กลับมาอ่านเอาสาระหน่อยหนึ่งแล้วทุกคน อ่าประตูเข้าประตูออกมันก็จะเฮ็ดเป็นระเบียบแบบนี้เนาะเข้าเข้าด้านนี้ออกด้านนี้มันจะมีการกวดปี้ถ้าว่าเฮาอัน คักแน่เนาะก็ต้องได้ซื้อปี้แต่ตอนขึ้นมาถึงเนาะ นี่ทางขาออกประตูออก นี่เนาะทุกคนที่ข้าพเจ้าว่า บรรยากาศ สองฟาก จะได้กินอาย ฟากกับนี่ขายอาหารการกินฟากกับนี่ก็ขายของที่ระลึกขายหมากไม้อย่างต่างๆ ถัดลงไปก็จะขายประเภท เสื้อผ้าสินค้าเพิ่นกำลังจะเฮ็ดเป็นอัน โซนที่ขายเครื่อง หิวข้าวย่างเมื่อยแล้วก็มากินอยู่นี่ มีขายครบทุกอย่างแกนหมักกระบก แบบ สินค้ามีหลาย อ่าลงแล้วเนาะทุกคน นี่แหละทุกคนบรรยากาศอยู่ที่สถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิต ของบ้านเราก็คือตาดกวางซีนั่นเอง เป็นอีกจุดหนึ่งเป็นไฮไลท์ ถ้าว่าผู้ใดได้มาเที่ยวหลวงพระบาง ก็ต้องได้ มาสถานที่นี้ หลังจากพาทุกคนเราไปเลาะเบิ่งน้ำตกตาดเลาะเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติเห็นหลายๆอย่างเนาะอยู่ในตาดกวางซีดังกล่าวนี่ปัจจุบันนี่บัดนี้ก็สิลงแล้วบัดนี้ ขากลับเฮาก็ขี่รถกอล์ฟกลับเนาะนี่เขาจะนั่งแบบวินหลัง <laughs> นั่งแบบปิ้นหลังไปเลยนี่ ท่านผู้ชมอาจจะหลายตาบ่เออเอาวินวินหน่อยๆนึงเนาะผู้ใดมักวิน
มักมักทาแป้งไหมเนาะมักบ่คือไผนั่นบ่
ครับ บ่คือไผ
แล้วก็บ่มีไผคืออีก
ว่าบ่คือไผนี่แหละอันหายนะให้กับตัวเอง โอ้ บางท่านอาจจะมักในการย่างก็ย่างขึ้นมาเอาก็ได้ก็บ่มักย่างก็ นั่งรถกอล์ฟปิ้นหลังแบบเฮานี่เนาะ อ่าก่อนเราจะขึ้นไปเราจะเห็นเป็นเรือนประชาชนเนาะที่เพิ่นอยู่นี่รู้สึกว่า เอ่อมันจะได้กลิ่นอายอีกแบบหนึ่งลักษณะอีกแบบหนึ่งเนาะสองข้างทางก็จะมีบ้านของประชาชน หลายหลายคนมาเที่ยวหลาย หลายคนหลายท่าน อ่าตั้งแต่แต่อ่านขาขึ้นที่พวกเราพากันขึ้นมาเนาะมีรถทัวร์รถตู้พาอ่านแขกขึ้นมาเที่ยวหลายหลายอี นี่มาฮอดแล้วเนาะจุดที่เราขึ้นรถกอล์ฟจุดที่เราซื้อปี้เนาะเราก็ต้องได้มาซื้อปี้อยู่พี่เราก็ขึ้นรถจากจุดนี้ไป มาเบิ่งบรรยากาศตอนนี้ปักคนเพิ่นท่าขึ้นรถทุกคนบักหลายๆเลย นักท่องเที่ยวที่เพิ่นมาเที่ยวเนาะ ฝากของกำนี่ก็จะขายของที่ระลึกเอ่อขายของอยู่ของกินขายของที่ระลึกก็มีคือกันเนาะแถวนี้ก็มี หลากหลาย เต็มเลย ท่องเที่ยวท่าขึ้นรถกอล์ฟ ที่จะเข้าไปทางด้านในของตาดกวางซีนั่นเอง อันนี้ก็คือจะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ ที่ยอดฮิต แล้วเวลาเรามาหลวงพระบางก็ต้องได้มาพลาดบ่ได้เนาะสำหรับทุกท่านก็ได้ ถ้าว่าท่านได้มีเวลาที่จะมาก็มา บางคนนี่ก็อาจจะมาในระยะสั้นเนาะระยะจ่อเขาอาจจะมาบ่ได้เพราะว่า ระยะทางจากตัวเมืองมาหาตาดกวางซีนี่เดี๋ยวมันใช้เวลาโดนเติบได้เนาะสามสิบตัวกิโลเมตรถ้าว่าจากตัวเมืองถ้าว่าออกมาจากจุดที่เป็น เครื่องหมายไว้ก็ยี่สิบหกกิโลเนาะสำหรับ คนลาวเงิน สิบห้าพันกีบเนาะที่เข้าชมสำหรับอ่าที่เป็นนักท่องเที่ยวก็แม่นยี่สิบห้าพันกีบเนาะเพิ่นเปิดตั้งแต่แปดโมงหาห้าโมงแลงนั่นเองเนาะ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นการอัปเดตข่าวๆเป็นการพาเที่ยวชม ในหนึ่งสถานที่ในหลวงพระบางนั่นเอง <laughs> เบิ่งรถตู้รถตู้มาส่งแขกทุกคน กายเต็มเนาะอยู่เดินจอดอยู่นี่ ไปกะสิออกไปแล้วออกจากสถานที่ตรงนี้แล้วก็ไปในสถานที่ใหม่ตื่มจะพาทุกคนไปเบิ่งอีกหลายๆจุดตื่มเนาะในหลวงพระบางในครั้งนี้นอกจากจะเที่ยวในเรื่องของตัวเมืองอ่าเที่ยวในเรื่องสถานที่ยอดฮิตแล้วก็จะพาทุกคนออกไปเบิ่งในจุดที่ข้าพเจ้าก็ยังบ่ทันได้เคยไปจักเทื่อเนาะอยู่ในหลวงพระบางนี่ก็จะพาทุกคนไปคือกันเนาะในการเดินทางมาครั้งนี้ ขอขอบใจเนาะทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมเด้อทุกคนขอขอบใจ ทุกกำลังใจหรือว่าท่านจะมีคำติชมหรือแนะนำเข้ามาเพิ่มเติมก็ได้เนาะ สำหรับวิดีโอนี้อยู่ที่ตาดกวางซีก็ถือได้ว่ายาวพอสมควรเนาะก็จะพาขออนุญาตสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปและฝากคนที่ตามต่อใน อี พี ต่อไปและฝากทุกคนติดตามต่อในช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะข้าพเจ้าจะกลับมาหลวงพระบางอีกหนึ่งครั้งนั่นเองเนาะสำหรับวิดีโอนี้ ขอจบไว้เท่านี้กันก่อนเนาะ